ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาทุกคน ต่อไปนี้ จะรวมสามลาวในใบเดียวกันนะคะ ทำเหมือนนอยเลยนะคะ ไม่แยกแล้ว ไม่สูตรหนึ่งสูตรสองแล้วนะคะ ไปบัดใจไปเลยค่ะ มาคือมา ไม่มาก็ต้องมาค่ะ จบ ปิ้งปิ้งปิ้ง <laughs> มีตัวเลขนิดเดียวแต่ตัววินเราเด้อ มา สามลาวนะคะ อาเซียนสามัคคีแล้วก็ สี่ดี นั่นเองนะคะ มาตัววินนะ นี่ค่ะทุกคน นี่ ดูให้ดีนะคะ สองหนึ่งสองห้าสองแปดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปด มีเก้าสองก็ต้องมีหกสองอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติธรรมดาธรรมดานะคะทุกคน มาเดี๋ยวหนูเงนให้นะ หนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า หนึ่งเจ็ด กัน อืม เบิ้ล เด่น อืม
เยอะมากเลย
อะไรจ๊ะ
วนเนี่ย ถ้าไปดูแล้วมันเยอะ
ฝนตกวันเดียวมดเยอะมาก
เออมันก็ลง
มัน มันอยู่ข้างบนไม่ได้ไง แล้วมันก็ลงมาข้างล่าง ใช่ไหม ถ้า ถ้า ถ้าเราเอาใบไม้ออกมันก็จะไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม เออ
โอ้โหเยอะแล้วน่ะ
โอ้ ทรมานนะ
เดี๋ยววันเสาร์ค่อยลง เดี๋ยวยาฉีดยุงไปซื้อมาเลย
อืม วันนี้เขาแยกกันแล้วนะ สองเก้าสองหก อ่ะ ทุกคน ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิง แก้วก็วินในนี้แหละ ต่างแค่สี่สามกับสี่เจ็ดแค่นี้เลยนะ ก็อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ทุกคนก็สี่เจ็ด หกเจ็ดนี้อะ อ่ะ ประมาณนี้นะทุกคน ชอบตามค่ะ ไม่ชอบก็คือผ่านนะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้โชคดีนะ